สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ตอนเช้าๆมาอัปเดต ทีมงานของเราครับ รถก็มารอแล้วครับเราย้ายมาถึงหน้างานแล้วครับเราจะไม่นอนหน้างานนะ เราย้ายรถกลับทุกวันครับเราจะกลับมาแต่เช้า นี้เซมวิ่งครับ เดี๋ยวมาดู การลงของเขา เป่ากรองก็นี่เลย มาเป่าอยู่นี่แหละ <laughs> เป่าอยู่หน้างานครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปั๊มเขาไม่ให้เป่าแล้วครับมันฝุ่นเยอะ เขาตัดออกเลยครับเรามีปั๊มลม เซ็กเอาลงได้ไหม รถแมคโคร เอาลงจากเทรลเลอร์ ต้องหัดเด้อหัดเอาลงเด้อ ต้องให้เป็นทุกคนครับ เดี๋ยวให้แซกเอาลงด้วย ทุกคนต้องเป็นครับเพราะว่าทีมงานเราเป็นทีมงาน ช่วยๆกันครับ โอ้ ลงมาลงมา
แต่ว่าวันหน้าเองที่จะลงเองอยากให้มัน
อ่ะ
ยืนได้ด้วยลำแข้งของมันเหมือนเราอ่ะไหมล่ะ
ไป อันนี้เกียร์ค้างบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยว ทำที่ลงตรงนี้เลยมิมทำที่ลงไปจอดเนี่ยเทรลเลอร์ อันนี้มัน ดินมันสมอง ดินไม่แข็ง
ดันไปเลย
ดันเลยดันเลย เอ้ยดันเลย โทรศัพท์บอกไป แต้ม เดี๋ยวต้องไปเอารถไถมาครับ ลงนี่บ่ ถอยเลยงั้นน่ะ <laughs> แซมเคลียร์ตรงนี้ก็ได้ แซมเคลียร์ตรงนี้หน่อย เคลียร์นี้หน่อย เดินหน้าไปก่อน <laughs> เลยจอดนู่นแหละ เดินหน้าไป <laughs> มันเพลาเดียวครับ จอดนู่นเลย มันกลับรถได้ไหมล่ะ ขูดตรงนี้หน่อย เดี๋ยวจอดลงเนี่ย ขูดนี่เลย <laughs> ลงไปนู่นเลยนะ แท็กฝั่งนู้นจะตึงนิดหน่อย เดี๋ยวเรายาวหน้าดินครับ เออ เลยไปเลยดันตูดหน่อย เดี๋ยวนะ จบชีวิตแล้ว มันต้องเป็นสองเพลา รถเทรลเลอร์นะ ใครจะออกเทรลเลอร์อย่าเอาเพลาเดียวครับ <laughs> ต้องเอาสองเพลา เออ สั่งแล้วสั่งแล้ว ที่ลงครับ จอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้แซมมีแรงกันไปสตาร์ทให้แซมสตาร์ทเครื่องเป่ากองนะ
ลุงแรงหมดหรอ
น้ำมันเลยเยอะไหมแซม อ๋อ
ระบายตัวเนี่ย ตัวทองเหลืองนี่นะ
ฮะ
ตัวทองเหลืองน่ะนะ
ฝีมือแล้วเนี่ย
แห้งมาหอดวะ
<laughs>
แห้งมาถึงวะ
สูบเดียวทำงานแล้วครับ เป่ากรอง เป่ากรองหน้างานครับ อันนี้เราก็ลุกมาตี 5นะ มาถึงนี่ก็ประมาณ 7 โมงครับ ตี 5 เดี๋ยวแซมให้พี่มิมตักก่อน
ครับ
หกเที่ยว แซมเอารถไปดันก่อน แล้วก็แซมดันเสร็จปุ๊บ แซมไปนู่นเด้อ ไปบ้านปราสาท ไปบ้านปราสาทไหมมิม เอาไปบ้านกรวดไหม ดันหกเที่ยวเสร็จไปบ้านกรวดไหม
ดันอยู่หม่องไหนครับ
บ้านยายภูอะ
หม่องไหนว่าบ้านยายภู ไม่บอกทางว่าบ้านยายภู
เดี๋ยวจะบอก
จะบอกจะนี้
เพื่อชีวิตอีหลีวะ เพื่อชีวิตอีหลี
ปีเตอร์ตี 5น่ะ ปีเตอร์
ปีเตอร์น่ะตี 5เลยวะ โอ้ ธนบุรีเขาทำงานตี 5ครับ อันนี้ขยายมาถึงนี่ อันนี้ถึงนี่ ดินก็เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้ โอ้ น้ำจะเต็มเลยเว้ย น้ำเราสูบออกอะ่ะ มันไหลกลับคืนครับ เดี๋ยวต้องเอาสูบมาสูบออกอีกแล้วแหละ ให้สระมันสวยๆหน่อย ตรงนี้เป็นดินเหนียวครับ โอ้ มิม น้ำมันออกเว้ย ตรงเนี้ย นี่ครับ การทำงานของเราครับ เดี๋ยวหกล้อก็มาอีก เรามีบริการเป่ากรองนอกสถานที่นะครับ เป่าฟรีครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ